สวัสดีครับวันนี้มาพบกับแซมนะครับที่ศูนย์รถมือสองนะครับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้นะครับจากคลิปก่อนนะครับที่ผมรีวิวตัว CX-5 นะครับที่เป็นตัวโฉมใหม่ Minor Change นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิว CX-5 เหมือนกันครับแต่เป็นโฉมเก่านะครับ แต่คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูภายในนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านภายนอกก่อนนะครับว่าเจ้า CX-5 นะครับคันนี้นะครับตัวก่อน Minor Change นะครับภายนอกเขาจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เริ่มมาจากกระจังหน้าของเขานะครับกระจังหน้าเขาจะเป็นเส้นสีดำนะครับแบบนี้เลยครับตะแกรงสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็มาพร้อมโลโก้มาด้าข้างหน้านะครับข้างหน้ายังมีเซ็นเซอร์ให้เรานะครับ2จุดนะ เป็นเซ็นเซอร์ช่วยถอยนะครับแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์วัดระยะการชนด้านหน้านะครับ ต่อมานะครับไฟของเขาจะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกและก็ไฟหรี่นะครับตัดหมอกเขาอยู่ข้างล่างนะครับ ต่อมาผมมาดูเรื่องล้อแม็กของเขานะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับแม็กอลลอยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเป็นแม็กอลลอยขนาด 19 นิ้วนะครับ มาพร้อมระบบดิสเบรกนะครับแล้วก็ยังเพิ่มมีกับระบบ ABS นะครับแล้วก็เป็นระบบช่วยกระจายแรงเบรกด้วยนะครับ กระจกมองข้างของเขานะครับจะเป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับที่เป็นสีเทานะครับ ต่อมาที่เปิดประตูครับที่จับมือจับประตูนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับคันนี้นะครับมาในระบบเป็นกุญแจ Smart Entry นะครับเท่ากับที่เป็นกุญแจที่ลูกค้าไม่ต้องพกไม่ต้องควักกุญแจให้เสียเวลานะครับสามารถ เอาแค่กุญแจอยู่ติดตัวนะครับสามารถปลดล็อกล็อกได้เลยง่ายๆคันนี้นะครับด้านในของเขานะครับมาในโทนดำนะครับผมบอกเลยว่าก็มาในโทนดำสีดำเรียบง่ายนะครับ แต่ก่อนที่เราไปดูด้านในนะครับผมจะพามาดูฝั่งประตูก่อนนะครับฝั่งประตูนะครับก็จะเป็นตัวฟองน้ำสีดำนะครับตัดกับสีโครเมียมนะครับแล้วก็อาจจะมีแซมด้วยลายไม้นิดหน่อยนะครับ ที่จับประตูเขาจะเป็นสีโครเมียมแล้วนะครับ เบาะของเขานะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับคันนี้เบาะเป็นปรับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับระบบ Memory Seat ได้2ตำแหน่งนะครับ เบาะยังเขายังมีแอร์แบ็กด้วยนะครับความปลอดภัยเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในตัวมาด้านะครับ ต่อมาเรื่องระบบต่างๆนะครับที่เป็นที่สามารถขึ้นโชว์ที่เป็นมีปุ่มให้กดนะครับ ปุ่มแรกนะครับเป็น traction control นะครับ ปุ่ม2เป็นการเซตตั้งค่านะครับ ปุ่มที่3 i stop นะครับ i stop นี่ครับเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมก่อนนะครับ i stop ในที่นี้คือหมายความว่าถ้าเกิดลูกค้าไป i stop อยู่นะครับแล้วเกิดจอดติดไฟแดงนะครับระบบจะดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับเพื่อเป็นการเซฟน้ำมันนะครับ แต่ระบบอื่นๆทำงานได้ปกตินะครับ พอเราเหยียบคันเร่งปุ๊บระบบก็กลับมาทำงานปกติครับ ปุ่มนี้จะระบบเตือนมุมอับสายตานะครับผ่านทางกระจกมองข้างนะครับ อันนี้จะเป็นระบบการแจ้งเตือนขณะเปลี่ยนเลนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าเรามาดูการเก็บเสียงของเจ้า CX-5 คันนี้ดีกว่านะครับว่าเก็บเสียง ได้ดีขนาดไหน ผมมองว่าเก็บเสียงได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ถ้าเทียบกับตระกูลรถ SUV ที่เป็นดีเซลนะครับ เก็บเสียงได้ค่อนข้างที่จะดีเลย เรามาไล่ของพวงมาลัยเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ แบบ3ก้านนะครับ ที่ลูกค้าสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ภายในตัวเลยนะครับ มาพร้อมกับระบบ cruise control นะครับล็อกความเร็ว ไฟหน้าปรับ auto นะครับ ต่อมาหน้าปัดเรืองไมล์ของเขานะครับเขาจะเป็นเรืองไมล์แบบเรืองแสงนะครับ ตัวนี้ครับ คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 148,764 นะครับ อาจจะวิ่งเยอะนะครับ แต่การดูแลรักษาเขาค่อนข้างที่จะดีครับ ดูจากสภาพเบาะเขาค่อนข้างที่จะดูใหม่ไม่แตกนะครับ หน้าจอเขาจะเป็นหน้าจอ Android เดิมจากโรงงานนะครับ หน้าจอจากโรงงานจากศูนย์ ระบบแอร์นะครับเขาจะเป็นแอร์ auto แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ที่เราสามารถปรับอุณหภูมิฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้เลยครับ ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย คอนโซลหน้าเขาจะเป็นตัวพลาสติกโทนลายไม้สีดำนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดูเรียบง่ายๆเรียบหรูนะครับคันนี้ ระบบเกียร์ของเขานะครับ จะเป็นเกียร์ Tiptronic 6 speed นะครับ ตามสไตล์ของ Mazda นะครับ ที่เป็นเกียร์พิเศษของเฉพาะของทาง Mazda มาพร้อมกับตัว Manual Mode นะครับ ที่ลูกค้าสามารถผลักขวานะครับ จะเป็น Manual Mode นะ คันนี้ยังมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัว ต่อไป อันนี้เป็นตัวบังคับหน้าจอนะครับ ตัวบังคับหน้าจอ มี Navigator ปรับเสียงลดเสียง เบรกมือไฟฟ้านะครับ นี่ คอนโซลกลางสามารถวางแก้วได้2แก้วนะครับ กระจกเขาจะเป็นกระจกปรับแสงอัตโนมัตินะครับ มีที่ไว้แว่นกันแดดนะ ไฟห้องไฟของแผนที่ อันนี้ไว้แว่นกันแดดนะครับ ข้างหน้าผมบอกเลยว่าข้างหน้าเขาค่อนข้างที่จะนั่งสบายนะครับ หลับได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังก่อนดีกว่าว่าเจ้าด้านหลังของเขาคันนี้นะครับว่า Mazda CX-5 เนี่ยด้านหลังเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ ไป อย่างแรกนะครับ เอาฝั่งประตูก่อน ประตูจะเป็นเหมือนคันหน้านะครับ ฝั่งประตูก็คือจะเป็นฟองน้ำสีดำมาโครเมียมและก็ลายไม้นะครับ เบาะของเขานะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเบาะถ้าเป็นตระกูล SUV นะครับเบาะจะพับได้ 60-40 นะครับ ซึ่งวิธีการพับเขามีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ ที่แค่ดึงสลักขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมือก่อน กดใช้วิธีการกดสลักลงมา เดี๋ยวให้ดูใหม่ วิธีการกดนะครับ แค่กดปุ๊บ เบาะเขาจะพับมาให้ขนาดนี้เลยนะครับ พับมาแบบเรียบแบนเรียบเลยนะครับ ข้างในค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับผมบอกเลยเจ้า Mazda CX-5 คันนี้ด้านในค่อนข้างที่จะกว้างขวางสมบูรณ์มาก แต่ต่อมาเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่าว่าเดาเอ้ยจะไม่ได้ด้านหน้าดิด้านหลัง ว่าด้านหลังของเจ้าคันนี้นะครับ จะเป็นในลักษณะแบบไหนนะครับ เรามาพูดถึงไฟท้ายของเขาดีกว่านะครับ ไฟท้ายของเขานะครับจะเป็นไฟแบบ LED นะครับ นี่แบบนี้เลย แต่ไฟท้ายนะครับเขาจะดูใหญ่กว่าตัวโฉมใหม่นะครับ ถ้าเจอตัวโฉมไม่ได้เชนไฟท้ายเขาจะดูเล็กกว่านะครับ อันนี้จะดูใหญ่กว่า มาพร้อมกับโลโก้ Skyactiv D นะครับ คันนี้จะเป็นดีเซลนะครับ มามีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้เราทั้งหมด 4 จุดนะครับคันนี้ ไฟเบรกตัวที่3นะครับ อยู่ด้านบน เดี๋ยวเรามาดูด้านในด้านหลังครับ คันนี้ยังไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะครับ ประตูหลังยังเป็นปกตินะครับ การเก็บพื้นที่ของการพื้นที่เก็บของสัมภาระเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะ ผมบอกเลยว่าถ้าเทียบกับรถ SUV รุ่นอื่นนะครับ พื้นที่เก็บของเขาค่อนข้างที่จะเยอะกว่า คันนี้จะมีตัวพรมมาให้แล้วนะครับ นี่ยางอะไหล่นะครับ ขนาด 19 นิ้วเหมือนกัน สังเกตนะครับตัว CX-5 ข้อดีของเขานะครับ ก็คือการที่เราถ้าเบาะ2เราไม่มีคนนั่งนะครับ ปกติเราไปพับเบาะเราต้องใช้วิธีการ เดินไปข้างๆเพื่อพับเบาะแต่ถ้า CX-5 นะครับเขาจะมีเขี้ยวสลักมาให้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นพับเบาะอ่ะพับเบาะกลางนี่นะครับ อย่างนี้เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้อ่ะอันนี้พับเบาะหลังนะครับ นี่ ถ้ากับว่าเราไม่ต้องเดินไปพับให้เสียเวลานะครับ ใช้วิธีการสลักจากหลังเลยครับ จะเก็บเขาคันนี้นะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ อะไรต่างๆ เม็ดน็อตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ดูเดี๋ยวนะครับว่ายังไม่เคยแกะจริงๆนะครับคันนี้ รถสวยเป็นไอ้คันนี้เป็นรถสวยคันนี้นะครับ ที่ทางราชวิพีคาเรานำมาเพื่อขายให้แก่ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปนะครับ เรามาดูเจ้าเครื่องยนต์ของคันนี้ดีกว่านะครับ ว่าเครื่องยนต์คันนี้ที่มีปัญหานักปัญหาหนาเนี่ยเขาจะเป็นแบบไหนนะครับป่ะ ต่อมานะครับ เรามาดูเจ้าเครื่องยนต์ของ Mazda CX-5 นะครับ 2.2 XDL ปี 2018 คันนี้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ สภาพผมจะให้ดูสภาพด้านนอกก่อนนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ เม็ดอาร์คอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะดูสวยงามนะครับคันนี้ นี่นะครับ การแต้มสีของเขายังอยู่เลยนะครับ ไปดูเครื่องยนต์ของเขานะครับ เจ้าคันนี้นะครับ Mazda CX-5 นะครับ 2.2 XLD ปี 2018 นะครับ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด 2.2 ลิตรนะครับ แรงม้าเขาสูงสุด แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 175 แรงม้านะครับ แรงบิดเขาสูงสุดเขาอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรนะครับ คันนี้นะครับยังประหยัดน้ำมันมากกว่า 17.5 กิโลลิตรนะครับ ตอบโจทย์กับยุคน้ำมันแพงนะครับคันนี้ ส่วนเรื่องปัญหาที่เราน่าจะทราบอยู่แล้วว่า Mazda CX-5 นะครับคันนี้นะครับรุ่นนี้โฉมนี้เครื่องดีเซลส่วนมากที่เราเจอคือปัญหาน้ำดัน แต่คันนี้คุณพี่ไม่ต้องเจอครับเรื่องน้ำดันคาที่ผมทราบมาน่าเจอทุกคันแหละ แต่คันนี้ผมมีการซ่อมบำรุงเปลี่ยนถ่ายยกโอเวอร์ฮอลเครื่องอะไรให้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นลูกค้าซื้อไปสบายใจได้เลยและอย่างนึงนะครับ ผมมีการแถมการรับประกันเครื่องเกียร์และก็ระบบเบรกมาให้นะครับ2ปี 20,000 โลด้วยเฉพาะคันนี้นะครับ ไม่เฉพาะคันนี้ทุกคันผมรับประกันให้ทุกคัน รับประกันเครื่องเกียร์แล้วก็ ระบบเบรกนะครับ2ปี 20,000 โล รับประกันทุกคันในเต็นท์นะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อไปสบายใจได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงราคานะครับคันนี้นะครับ เจ้า Mazda CX-5 คันนี้นะครับ ราคาเปิดตัวเขาอยู่ที่ 1,690,000 บาทนะครับ แต่คันนี้นะครับทางราชพฤกษ์พีคาของเรานะครับ ขายเพียงแค่ 677,000 บาทนะครับ ประหยัดไปเกือบ ล้านหนึ่งนะครับ กับรถปี 2017.18 นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วย ส่วนเรื่องอะไรน้ำดงน้ำดันอะไรพี่ไม่ต้องกังวลครับ ผมมีประกันซ่อมศูนย์นะครับ 2 ปี 20,000 โลให้พี่ไปคุณพี่สบายใจแน่เลยครับ ซ่อมฟรีทุกอย่างนะครับ อันนี้ นี่ สำหรับลูกค้าที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ได้เหมือนเดิม หรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ผมได้เลยนะผมจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอรีวิวจบการรีวิวประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ